พี่น้อง มา มา มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เราได้ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ามาครับผม แล้วก็มีผัก มีมะระ มีดอกอิหยังก็ ไอ้ดอกทานตะวันอ่อนบ่ แล้วก็มีแคบหมูครับผม โอ้ มืดมืดเด้อพี่น้องเด้อ ฝนสิตกมืดแท้เลยนี่ มา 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 กินก่อน หนีฝนก่อน ซาวน้ำปลาร้าจนอืดหมดเลยพี่น้องพี่ มา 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 นี่แหละ ดอกทานตะวันอ่อน จะว่ามันกินเข้ากันดี มืดพี่น้องเอ้ย ฝนมันจะตกอีหลี บ่มีแสงเลย ภายในบ้านแห้งแล้วเลยเนี่ย ซาวข้าวปุ้นน้ำปลาร้า บ่ได้กินหลายมื้อพี่น้อง นี่ก็เป็นกะหล่ำ กะหล่ำลวก ฝนมาแล้วพี่น้อง ยิงแข่งกับฝน โอ้ ลงเม็ดแล้วบ่ ฟังเสียงฝนพี่น้อง ลงเม็ดมาแล้วผม เฮ็ดคลิปยังบ่แล้วอยู่บาดเนี่ย เอาเข้าไป สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับพุ้นเนาะ ส้มผักกาด กินเข้ากันดีเลยพี่น้อง ฟังเสียงฝน ตกแล้วพี่น้องเอ้ย มีอยู่ใต้หลังคาบ้านอยู่